รถเริ่มติดยาวเหยียดแล้ว ข้างหลังเราก็หลายแล้ว รถมาแล่นทันกันเบิดแล้วช่วงนี้
แก่ข้าวจั่งใด๋ แก่ข้าวโพด
สิไปเอาข้าวโพด
บ่คือจั่งรถหนักนี่เด้
รถเบา
จั่งมันเป็นตุ่มๆ ออกมา
เขาอยู่พุ้นเขาก็มีเนาะ แก่ไปเขา บ่แก่
พูดถึง
บ่ใส่จำเป็นต้องใส่รถพ่วงแก่ไปขายให้เขา
คือมัน
ใส่ปิกอัพ 10 ล้อคล่องตัวก็ คือมันแก่หินแก่ทรายติ ก็บ่แน่ หินแก่ทราย โอ้ย รถแล่นได้ 20 30 พี่น้องเอ้ย มันสิไปฮอดไสเป็นหรือแบบนี้ เนี่ยล่ะมาถืกจังหวะแบบนี้นะครับ เป็นการเดินทางล่าช้าลงเป็นชั่วโมง 20 30 อยู่พอปานนี้ 20 30 พอปานนี้ รถพ่วงแล่นสวนลงมาเสยเทรลเลอร์ตัวนี้ อันนี้เทรลเลอร์ เฮ็ดหยัง ซ่อมสาย สายโทร สัญญาณโทรศัพท์ติ เครือข่ายไป ในมือละหม่องก็ดีแล้ว ซ้ำนี่ อยู่เทิงภู เฮ็ดยาก เฮ้ย สายขาด สายตกพุ้นน่ะ เนี่ย คันนี้เดินทางสายกลาง รถหนักแท้หมอเนี่ย
ผู้โดยสารรอค่ะ
แม่น ทรายอะไรบุ เต็มอยู่ ท้ายมันน่ะ นั่นน่ะ เต็ม ว่าใส่หลายโพด โอ้ย ใส่ของหลายก็การเดินทางเจ้าก็บ่คล่องตัว คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย เดือดร้อนเด้นี่ บ่เดือดร้อน เดือดร้อนเบิดเลยนี่ คนเป็นบักหลายสิบคันรถอยู่นี่ ได้รับความเดือดร้อนย้อนเจ้า เรียนยามคืนซะ มันสิว่าจั่งซี้ คนอื่นเขาบ่แล่นน่ะ เจ้าจึงแล่น บ่ 20 30 ตอนนี้ 10 20 ซั่นเด้อ 10 20 อยู่พอปานนี้ ฮอดบ่ได้ฮอดพอ 30
มันก็ทางน้อยอยู่บัด แซงบ่ได้ ทางลับตาตลอด รถก็หลาย
ถือว่าเป็นช่วงที่ทรมานพี่น้องเอ้ย เอานี่ล่ะการเดินทางเนาะครับ นี่แหละมันเป็นหยังคือมีประสบการณ์ ประสบการณ์จั่งซี้ล่ะเนี่ย เคยไปลวดๆ เนี่ย
มันเป็นหยังเนี่ย อันนี้เขา ข้าวโพด
ข้าวโพดทั้งนั้น เนี่ย ปิกอัพมันคล่องตัวเด้ 10 ล้อก็คล่องตัวกว่านั้น มันน่าใส่ 10 ล้อ มันน่าใส่พ่วงอะ
แซงบ่ได้พุ่นน่ะรถมาหลาย
บ่ได้แล้วรถมันหลาย เจ้าก็หาหม้องชะลอกว้างๆให้เขา หนีเจ้าซาเจ้าจั่งไปอีก มันก็บ่มีหม้องอีกคือเก่า มันบ่มีหม้องสามเลนอยู่นี่
แซงได้ละ
หม้องสิกว้างๆจั่งซี้เจ้าก็บ่ชะลอให้เขาเจ้าก็ทางอย่างเดียว เลยแซงกันบ่ได้
แซงกันไปแล้ว
มันยากอยู่เดะ คันคนขับรถบรรทุกบ่ให้ โอกาสคนอื่น
เริ่มสิหงุดหงิดแล้ว
ยากอยู่ หงิดแหล้วแล่น20 10 20
ทางละ ทางละ
เส้นทึบ โอ้เส้นบ่ทึบเว้ยเส้นปะอยู่เว้ยหม้องนี้ ไปค่อยหลุดไปแต่ละคันละคันก็โอเคแล้วเหลือน้อยแล้วเราบัดนี้เรา ว่างๆข้างหน้าเออ ไปแซงได้แล้วจักหน่อยนี่
พอแล้วล่ะ ไปสั่นแล้ว ชิดแล้ว
คิดไปหยังคิดทางเส้นทึบมันแซงบ่ได้เดี๋ยวบ่เห็น เลี้ยวขวาเลยเห็นบ่แซงไปจั่งใด จนเจ็บยาก แม่นอิหยังแม่นวัดหรือว่าหยังนี่ พระเจ้า
ป้อมกำลังกลาง
ป้อม พู้นน่ะบ่น้อยๆมา
มีอีหลีล่ะเห็นแล้ว รถหนักอีหลี
หนักเอา เบามันคล่องตัวกว่านั้น แซงซะแหมรถไกลแต่เก่าเขาเหยียบตะพื้ดตะพืดอะ เอาชิดซ้ายเขา
ดูจากทาง
มันบ่ให้ทางเขา ยาก รถตู้ไปว่าหั้นก็อันตราย เขาเหยียบบ่ทันรถ เทรลเลอร์โดยตรงนะเนี่ย เทรลเลอร์เป่า โอ้หลายพี่น้องทางแบบ ใจเย็นพอสมควรนะครับ ใจบ่เย็นบ่ได้ดอก แบบนี้ หงุดหงิดเลยล่ะ หงุดหงิดบ่เท่าใดนะครับจะปวดขี้ปวดเหี่ยว
เอาอยู่
ถ้าปวดฉี่ปวดเยี่ยวมานะมันลำบากนะครับเป็นจังซี่ สร้างความทรมาน สร้างความทุกข์ความยากให้กับหลายๆคนนะครับเนี่ย เพราะมันของดี เอาคนเฮามันก็เนี่ยล่ะเขาจะว่ากัน ทุกข์หยังก็บ่ทุกข์เท่าปวดฉี่ฝนตกลิ้นก็จะว่าสมัยก่อนเนาะโบราณ ฝนตกลิ้นแสงๆแสปวดฉี่สมัยก่อนบ่มีห้องน้ำไปหาฉี่หาเยี่ยวมันยาก
ไปจังซั่นไปจังซั่นเอากระบอกกระเต็งไปจอมพะเยาะ ไปต่อ ลงน้ำบ่
มันก็กระเทินคือว่าไปบ่ได้
ค่ะ
ตราบใดที่มีรถสวนโอ้อิหยังก่อ
เกือบ
เกือกเด้ ว่าแม่นอันนั้น
เอาไปเนี่ย
อิหยังก่อไอ้หัว
เอามัน
เฮากินหัวอิหยังนั่นน่ะ
หัวบก
หัวอิหยังที่เฮากิน
อ๋อ บัวหิมะ
บัวหิมะมันบัวหิมะบัวหิมะเขาปลูกอยู่ฝางนี่ก็
เผือกเพราะว่าเผือกบัวหิมะ
ส่วนหลาย
มันเป็นดำๆนะเพราะว่าเผือก
ทางฝางมันสิดำ
บัวหิมะจะออก
ถ้าทางภูทับเบิกมันสิเป็นขาวๆ
ว่าแล้วเป็นเหลืองๆออกแดงๆ
มันแล้วแต่ดิน นั่นน่ะ หม้องซี้มันต้องให้ทางเขาแล้ว
อยู่กันนั่น
ติดสองคันเข้าไปบ่ได้
เรียนนะ
บ่งอ บ่สั้นบ่นั่นแต่มันงอ แล้วนำไรเขาริบุ เห็นบ่
ว่าเขา
อ๋อพาพี่พาน้องมาเบิ่งสภาพการเดินทางเนาะ ว่ามันลำบากขนาดไหนนะครับขนาดว่ามันช่วงเทศกาลเด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์นะ เป็นวันธรรมดานะครับวันธรรมดาวันราชการธรรมดาเฮานี่ รถติดถึงขนาดนี้ติดเพราะรถบรรทุก มันบ่มีความคล่องตัว นะ พอสิแซงก็แซงบ่ได้เด้โค้งแหน่มันก็ปาดซะ ถนนซะถนนก็กว้างอยู่แล้วก็รถสวนมาหลาย ลำบากอยู่ รถบางหม่องแล่นได้10 20 30บางหม่องสิแล่นได้แน่ก็ เนี่ยมันจะ50แล้วนี่ หัวเมืองเขาเป็นวิวทิวทัศน์สวย ไม่ใช่ประการนะครับกำลังสิฮอดอำเภอไชยปราการพี่น้อง อีก15กิโลฮอดไชยปราการ นะครับจากเชียงใหม่มาของก็ฮอดกมที่114กมที่114เริ่มสิลงเขาแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ